ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายชีสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยครับ สองทีมยุโรปที่ยื่นข้อเสนอมามิเกลสันจะเลือกใครดีระหว่างโรเซนบอร์กกับทางด้านของฮัมมาบี้เอสอี โดยกันนี้ทางฝั่งของฝั่งนิโคลัสมิเกลสันนะผมตัดสินใจแล้วว่าจะคว้าแข้งค้าแข้งในยุโรปต่อไปโดยตอนนี้มีสองทีมที่ยื่นเข้ามาแล้วในครั้งนี้โดยทางด้านของฝั่งโรเซนบอร์กนะฮะทีมในลีกสูงสุดของนอร์เวย์ที่ปีก่อนเนี่ยจบอันดับที่สี่และตอนนี้ก็เป็นรองจ่าฝูงของลีกได้สิทธิ์ไปเล่นถ้วยยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกที่กำลังจะเปิดฉากในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ส่วนอีกทีมนะผมจะเป็นฮัมมาบี้ทีมในลีกสวีเดน เอส อี ที่ปีก่อนนั้นจบรองแชมป์และตอนนี้ก็อยู่ในอันดับสี่ของลีกได้สิทธิ์ไปเล่นยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกที่กำลังจะเปิดฉากในช่วงเดือนสิงหาคมในครั้งนี้เช่นเดียวกันเรียกว่างานนี้ปวดหัวแทนเท่ากันนะฮะอยู่ที่ว่าจะไปอยู่กับอดีตแชมป์ลีกนอร์เวย์ยี่สิบหกสมัยและเป็นประเทศที่เขาเคยค้าแข้งมาแล้วหรือว่าจะไปชิมลางรสชาติใหม่กับทีมที่มีตำนานอย่างชาราตันอิบราฮิโมวิชเป็นหุ้นส่วนและกำลังจะยกระดับเพื่อที่จะท้าทายแชมป์ในครั้งนี้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นั่นเองครับก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิโคลัสมิเคลสันคนนี้กันด้วยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะผลจับฉลากแบ่งกลุ่ม ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลกอินโดตัวแทนอาเซียนเจองานหาฤโหดในครั้งนี้เรียกว่าการจับฉลากแบ่งกลุ่มฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ในการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลกหรือว่าฟีฟ่า ยู สิบเจ็ด ปีเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศกาตาร์ได้ทำการสับจับสลากกลุ่มแบ่งกลุ่มทางเป็นทางการแล้วโดยมีทั้งหมด สี่สิบแปด ทีมจากทั่วโลกเข้ามาร่วมเกมการแข่งขันและแบ่งออกเป็น สิบสอง กลุ่ม กลุ่มละ สี่ ทีม หนึ่งในไฮไลท์สำคัญก็คือทีมชาติอินโดนีเซียตัวแทนจากอาเซียนถูกจับให้อยู่ในกลุ่ม H ร่วมกับทีมแกร่งอย่างบราซิล ฮอนดูรัส และก็แซมเบีย ซึ่งนับว่าเป็นกลุ่มที่ท้าทายอย่างยิ่งในขณะนี้ โดยรายชื่อในทีมในแต่ละกลุ่มมีดังต่อไปนี้ กลุ่ม A นะครับเป็นกาตาร์ อิตาลี แอฟริกาใต้ และก็โบลิเวีย กลุ่ม B เป็นญี่ปุ่น โมร็อกโก นิวแคลิโดเนีย และก็โปรตุเกส กลุ่ม C เป็นเซเนกัล โครเอเชีย คอสตาริกา สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กลุ่ม D เป็นอาร์เจนตินา เบลเยียม ตุนิเซีย และก็ฟิจิ กลุ่ม E เป็นอังกฤษ เวเนซุเอลา เฮติ และก็อียิปต์ กลุ่ม F เป็นเม็กซิโก เกาหลีใต้ ไอวอรี่โคสต์ และก็สวิตเซอร์แลนด์ กลุ่ม G เป็นเยอรมนี โคลัมเบีย เกาหลีเหนือ และก็เอลซัลวาดอร์ กลุ่ม H เป็นบราซิล ฮอนดูรัส อินโดนีเซีย และก็แซมเบีย กลุ่ม I เป็นสหรัฐอเมริกา บูร์กินาฟาโซ ทาจิกิสถาน และก็เช็ก กรุ๊ป J ก็คือปารากวัย อุซเบกิสถาน ปานามา และก็รัฐไอร์แลนด์ กรุ๊ป K ก็คือฝรั่งเศส ชิลี แคนาดา และก็ยูกันดา ส่วนกรุ๊ป L จะเป็นมาลี นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย และก็ซาอุดิอาระเบียนะ โดยการแข่งขันนี้ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญสำหรับเยาวชนทั่วโลกนะฮะ ในการที่จะแสดงศักยภาพและก็ฝีเท้าบนเวทีระดับโลก โดยจะมีขึ้นที่ประเทศกาตาร์เจ้าภาพฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับ ตัวแทนหนึ่งเดียวของฝั่ง ยู สิบเจ็ด ปีของเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ชี้ชะตาในการเข้ารอบวันนี้ ช่องการถ่ายทอดสดทีมชาติไทยปะทะกับทีมชาติคอสตาริกาศึกฟุตบอล หก คนชิงแชมป์โลกนะ เมื่องานนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง ดับเบิลยู เอ็ม เอฟ เวิลด์คัพ ดอท คอม โดยงานนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยทีมชาติไทยลงสนามศึกฟุตบอล หก คนชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู เอ็ม เอฟ World Cup บาคู สองพันยี่สิบห้า ณ ประเทศอาเซอร์ไบจาน ทีมชาติไทยอยู่กรุ๊ป E ร่วมสายกับมอนเตเนโกร อินโด และก็คอสตาริกา ซึ่งทีมชาติไทยพบกับทีมชาติคอสตาริกา ทีมแกร่งจากทวีปอเมริกาเหนือ วันนี้นะฮะ เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที โดยเกมแรกทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติมอนเตเนโกรท็อปอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลกไป หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนเกมที่สองทีมชาติไทยถล่มยับอินโดนีเซียนะฮะ แบบไม่นับญาติ หกต่อศูนย์ โดยเกมนี้ถือว่าเป็นแมตช์ชี้ชะตาในการเข้ารอบทีมชาติไทย ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องเก็บชัยชนะในครั้งนี้ให้จงได้ เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ทีมฟุตบอล หก คนของฝั่งทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะเมื่อทูโรแบงคอกบุกจีน เพลย์ออฟ เอ ซี แอล Elite โดยทูโรแบงคอกตัวแทนของประเทศไทยเตรียมจะบุกจีนดวลกับเฉิงตูหลงเฉินศึก เพลย์ออฟ เอ ซี แอล Elite สองพันยี่สิบห้า โดยทูโรแบงคอกนะฮะทีมรองแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลล่าสุดมีคิวลงทำศึกหนักในรอบ เพลย์ออฟ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก อีลิทนะฮะในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า โดยต้องออกเดินทางไปเยือนเฉิงตูหลิงเฉินทีมรองจ่าฝูงจากไชนีสซุปเปอร์ลีกจากประเทศจีน โดยทางด้านของนับเป็นปีที่สองติดต่อกันที่แข้งเทพต้องพบกับทีมจากจีนแผ่นดินใหญ่ในรอบเพลย์ออฟ โดยที่เมื่อฤดูกาลที่แล้ว พวกเขาเผชิญหน้ากับซานตงไทซาน ก่อนจะพ่ายในช่วงโดนจุดโทษ สามต่อสี่ หลังเสมอกันในเวลา หนึ่งร้อยสิบนาที หนึ่งต่อหนึ่ง และต้องหล่นไปเล่นถ้วยรองอย่าง เอ ซี แอล ทู ในครั้งนี้สำหรับการแข่งขัน เอ ซี แอล Elite นั้นถือเป็นการการระดับสูงสุดของสโมสรในทวีปเอเชีย ซึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า รายการฟุตบอลถ้วยเอเชียแบ่งการแข่งขันออกเป็น เอ ซี แอล Elite และก็ เอ ซี แอล ทู โดยทีมที่ชนะในรอบเพลย์ออฟได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมแบ่งกลุ่มของ เอ ซี แอล Elite ในครั้งนี้ทันทีเลยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับ ว่าจะเป็นเช่นไร ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้พิธิวัฒน์รับดีใจหลังช่วยบุรีรัมย์คว้าสามแชมป์นะ โดยกันนี้กองกลางทัพปราสาทสายฟ้าเปิดเผยเพราะว่าทุกคนในทีมช่วย support หลังปรับตัวได้ดีพร้อมกับพาทีมนะฮะคว้าแชมป์ในครั้งนี้ โดยกันนี้พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลนะผมกองกลางของทางฝั่งบุรีรัมย์เปิดเผยหลังเกมเอาชนะทางด้านของฝั่งเมืองทองมาสามต่อสองคว้าแชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพสองพันยี่สิบสี่ไปครองได้สำเร็จโดยพิธิวัฒน์ได้เปิดเผยบอกว่ารู้สึกดีใจครับที่เรามาอยู่ที่บุรีรัมย์และก็มีส่วนช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จโดยทุกคนในทีมก็คอย support กันครับประธานสโมสรเพื่อนร่วมทีมคอยช่วยเหลือคอยแนะนำตลอดครับเจอกับลำพูนวอริเออร์เนี่ยก็ไม่ใช่งานที่ง่ายนะฮะเพราะว่าบอลนัดเดียวเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ลำพูนเองนั้นก็เตรียมตัวมาดีก็ต้องกลับไปเตรียมตัวให้ดีในครั้งนี้และก็ดีใจนะครับฐานะที่เป็นนักฟุตบอลทุกคนก็อยากจะติดทีมชาติอยากทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วฝากแฟนบอลบุรีรัมย์คอยช่วยเชียร์นัดชิงลีกคัพกันด้วยนะครับแล้วก็อยากจะให้ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยกันด้วยพิธิวัฒน์ได้กล่าวทิ้งท้ายสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของฝั่งบุรีรัมย์เองนั้นจะพบกับลำพูนวอริเออร์ศึกคาริโบคัพรอบชิงชนะเลิศที่สนาม บี จี สเตเดียมวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารัฐยังไงเปิดตัว สาม ทีมน้องใหม่ของศึกไทยลีก สองพันยี่สิบห้า ชลบุรี อยุธยา และก็พลังการกับภารกิจพิสูจน์ตนเองบนลีกสูงสุดในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งนะครับผม สาม ทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีกหนึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ชลบุรี เอฟ ซี อยุธยา และก็พลังการ เอฟ ซี เตรียมที่จะลุยลีกสูงสุดอย่างภาคภูมิใจ แต่ละสโมสรมีเส้นทางที่ไม่ธรรมดา ตั้งแต่การคืนชีพของฉลามชล สู่การแจ้งเกิดครั้งแรกของอยุธยา และก็พลังการที่พร้อมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่บนเวทีไทยลีก โดยการนี้สามสโมสรน้องใหม่ไทยลีกกับบทพิสูจน์ครั้งใหญ่ในครั้งนี้ ศึกไทยลีกสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์แบบพร้อมกับบทสรุปที่ชัดเจนของสามสโมสรที่คว้าตั๋วในการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกหนึ่งได้แก่ชลบุรี เอฟ ซี อยุธยาและก็พลังการ สามทีมจากสามจังหวัดที่ล้วนแล้วมีเรื่องราวเบื้องหลังเบื้องลึกน่าสนใจ และก็สะท้อนพลังแห่งความมุ่งมั่นความอดทนและความเชื่อในการขึ้นมาสู่ไทยลีกหนึ่งในครั้งนี้ เริ่มไปที่ชลบุรี เอฟ ซี กันก่อนก็แล้วกัน การกลับมาของแชมป์ลีกสองที่มากกว่าการรีเซ็ตในครั้งนี้ โดยการตกชั้นสู่ไทยลีกสองเป็นครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปีของฉลามชล ไม่ใช่จุดจบ นั่นคือจุดเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยบทเรียน และก็พลังการเปลี่ยนแปลง พวกเขาเองไม่เพียงแค่กลับมา แต่กลับมาพร้อมกับตำแหน่งแชมป์ไทยลีกสองด้วยผลงานอันแข็งแกร่ง ด้วยประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของสโมสร แชมป์ไทยลีกปี สองพันเจ็ด แชมป์โปรลีก สองพันห้า เอฟ เอ คัพ สองพันสิบ และก็ สองพันสิบหก รวมถึงแชมป์พระราชทานถ้วยกออีก สี่ สมัย ต่อมาทีมที่สอง อยุธยายูไนเต็ด บทใหม่ของเมืองประวัติศาสตร์ นักรบอยุธยา ดาบหักพิฆาตสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกหนึ่งได้เป็นครั้งแรก ทั้งในนามของสโมสรและก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นับตั้งแต่ยุคกีที่กีฬาสามกีฬากลางจังหวัดเคยเป็นรังเหย้าของทีมการไฟฟ้าในปี สองพันแปดถึงสองพันเก้า ก่อนจะถูกรวมเข้ากับบุรีรัมย์ อยุธยาไม่เคยหมดหวัง พวกเขาเดินหน้าพัฒนาอย่างเงียบๆตลอด สิบหก ปี จนมาถึงวันนี้ และทีมสุดท้าย พลังการ เอฟ ซี พลังจากขุนเขาสู่ลีกสูงสุด แม้จะไม่ใช่ทีมเต็งในช่วงต้นฤดูกาล แต่ว่าม้าเหล็กพลังการ พลิกสถานการณ์ด้วยการความเด็ดเดี่ยว ไล่ล่าตั๋วใบสุดท้ายจนคว้าสิทธิ์เลื่อนชั้น จากรอบเพลย์ออฟได้อย่างน่าจดจำ เป็นการขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งเป็นครั้งแรกของสโมสรของจังหวัดกาญจนบุรีในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บาย อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ